แม่ ที่ผ่านมาฉันเป็นคนใจดำ ไม่เคยช่วยเหลืองานแม่เลย ให้แม่ทำงานเหมือนขี้ข้า ไม่เคยใส่ใจแม่เลย ฉันขอโทษนะแม่ หนูลูก คิดว่าแม่นั่งอยู่หน้าเราลูก บอกนะครับแม่ลูก ผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดยองแยงบอกจากใจดังๆลูก แม่จ๋าแม่ หนูรักแม่นะแม่ลองบอกลูก
เมตตาการุณ
ฉันรักแม่นะแม่
อุ้มท้อง9 เดือนแม่คอย
ทั้งที่ผ่านมานี่
ทุกก้าวย่างคลอด
เคยทำให้แม่หนักใจ
จนเรากลางก็อุ้ม
ฉันเคยเอาเงินของแม่หาด้วยความลำบากไปซื้อบุหรี่สูบ ไปกินเหล้า หนีเที่ยว เล่นเกมทำให้แม่หนักใจ ขอโทษนะแม่ ขอให้สัญญาแม่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเกงพ่อครูแม่ครูแม่
ด้วยความห่วงใยพ่อแม่
กลับจากนี้ไป
คอยอุ้มพัดวี
จะไม่ทำให้แม่เสียใจ
เปื้อนเหม็นฉี่
จะไม่ทำให้แม่หนักใจ
ที่รัง
จะขอให้สัญญา ว่าลูกคนนี้
ดังเหมือนดวงใจแม่
จะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง
รักเอื้อเฟื้อเผื่อ
เชิญนะลูก
ดูแลคุ้มครอง
ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ถามพวกเรานิดนึง หลับตาลงนะลูก ไหนลูก ลูกคนไหนที่แม่เสียชีวิตแล้ว ลุกออกมาหน้าครูนิดนึงลูก ใครที่คุณแม่เสียชีวิตแล้วลุกขึ้นมา นั่งที่หน้าแม่ครูนิดนึงลูกลุกขึ้นมาลูก พวกเราอย่างดีนะลูกนะ นั่งที่หน้าแม่ครูลูก แม่ครูจ๋าฝากลูกเลยนะ เขาไม่มีแม่เหมือนพวกเธอลูก พวกเธอยังยิ้มออกหัวเราะได้เลย เพราะเราหลายคนยังมีแม่เป็นขี้ข้ารับใช้อยู่ มีแม่ไว้แบมือขอเงินให้ แต่ถ้า แม่เราเสียชีวิตเหมือนเพื่อน เราจะรู้สึก ไม่มีแม่ไว้ทำกับข้าวให้กิน ไม่มีแม่คอยหุงข้าวให้ ไม่มีแม่คอยจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ซื้อเสื้อผ้าดีๆให้ แม่ครูจ๋าแม่ ให้เราสามคน กราบลงที่ตักแม่ครูนะลูกนะ แม่ครูจ๋า ฝากลูกคนนี้ด้วยนะแม่ครูนะ
ชีวิตขาดพ่อแม่
เขาไม่มีแม่เหมือนคนอื่น
แตกสลา
กราบที่ตักพ่อครูด้วยแม่ครูด้วยลูกกราบลง
ย ขาดความสดใส
แม่ครูจ๋าพ่อครูฝากลูกด้วย
ความสุขใจ ก็ไม่ มี
ให้เขาเปรียบเสมือนลูกคนหนึ่ง
หวัง อะไร หวังเลือนลางจางจากชี
เขาแม่อบอุ่นลูก
วี ที่วันนี้
เขาไม่มีแม่
เสาหลักมาจากโลกไกล ครูอาจารย์แบ่งปันความรักเมตตา ทางปัญญา
สะอาด